การตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือ การตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือนั้น เครื่องมือวัดผลที่ดีจะต้องเป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพจึงจะช่วยให้การวัดผลมีความถูกลักษณะเครื่องมือที่วัดผลที่ดี เครื่องมือวัดผลที่บางชนิดจำเป็นต้องการตรวจสอบคุณภาพให้ครบทั้ง 5 ประการ แต่เครื่องมีบางชนิดที่อาจจะตรวจสอบเพียงประการ ประเภทความเที่ยงตรงนะครับ ประเภทความเที่ยงตรง ความเที่ยงตรงแบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆ ดังนี้ 1 ความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหา หมายถึงคุณสมบัติข้อความเชื่อมั่นนะครับ ความเชื่อมั่นเป็นคุณสมบัติของการเครื่องมือวัดที่แสดงให้ทราบว่าเครื่องมือนั้นๆในการตรวจวัดคงไม่ว่าจะถูกใช้มากี่ครั้งนะครับ ความเชื่อมั่นความแยกนะครับ เป็นคุณสมบัติของข้อสอบที่บอกให้ทราบว่าข้อสอบข้อนั้นมีคนตอบถูกมากมายเพียงใดครับ ถ้ามีคนตอบถูกครับความเป็นปรนัยนะครับ ความเป็นปรนัยหมายถึงความชัดเจนความถูกต้องตามหลักการและความเชื่อถือนะครับ ซึ่งมีความหมายเหมือนกับคำว่าอัตนัยนะครับ อัตนัยหมายการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือ ก็จะมีแบบทดสอบหรือ test นะครับ การทดสอบมีแบบหลายชนิดขึ้นอยู่กับเกณฑ์การใช้ การจำแนก ข้อเสนอการหาคุณภาพแบบทดสอบแต่ละประเภทดังนี้ครับ แบบทดสอบปรนัย หากคุณภาพของแบบทดสอบเป็นความเที่ยงตรงของเนื้อหานะครับ หมายถึงเครื่องมือที่สามารถวัดได้ตามเนื้อหาที่ต้องการ ในการวัดพิจารณาความเที่ยงตรงชนิดนี้จะใช้การวิเคราะห์ แบบทดสอบแบบอัตนัยนะครับ เป็นกรณีที่ข้อสอบอัตนัยนั้นซึ่งเป็นระบบใช้การให้คะแนนไม่เป็นแบบศูนย์แบบสอบถาม แบบสอบถามคือความเที่ยงตรงของแบบทดสอบ หมายถึงคุณสมบัติของแบบทดสอบแบบสัมภาษณ์ครับ แบบสัมภาษณ์คือการหาความเที่ยงตรงตามเนื้อหาตรวจสอบได้โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านเนื้อหาตรวจแบบสังเกตนะครับ แบบสังเกตความเที่ยงตรงและการตรวจสอบ การรวบรวมข้อมูลด้วยการสังเกตนั้นจะต้องมีความเที่ยงตรงตามเนื้อหา เป็นความเที่ยงตรงของการสังเกตจึงต้องพิจารณาจากความสอดคล้องวิธีการใช้สังเกต ผู้สังเกตจะต้องพิจารณาว่า การประเมินลักษณะของผู้เรียน การ หาคุณภาพและเครื่องมือวัดวัตถุประสงค์นะครับ ว่าคุณลักษณะ มีความจำเป็นและความสำคัญกว่าสิ่งที่วัดและ ประเมิน เกณฑ์การวัดประเมิน เครื่องมือที่ใช้การประเมินภาคปฏิบัติของผู้เรียนควรจะต้องมี ลักษณะที่เป็นรูบิก หมายถึงการสร้างเกณฑ์ขึ้น การประเมินเชิงกระบวนการนะครับ การประเมินแบบนี้เป็นการประเมินผลในส่วนของการปฏิบัติระหว่างการดำเนินโดยผู้เรียน แฟ้มสะสมผลงานหรือ portfolio เป็นการพิจารณาว่าแฟ้มสะสมผลงานมีคุณภาพหรือไม่นั้น โดยทั่วไปจะต้องพิจารณาในการ เรื่องความ จากการที่ได้ไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการวัด ตรวจสอบเครื่องมือนะครับ การวัดตรวจสอบเครื่องมือนั้น การวัด และเป็นประเมินผลจะต้อง ขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่ใช้งาน การวัดมีคุณภาพ มากน้อยเพียงใด ซึ่งเครื่องมือวัดผลที่ดีต้องมีการ